สวัสดีครับ อี่ป้ออี่แม่ครับ วันนี้กลับมาพบกั๋นแหมแล้ว กับเมนูหัวแม่มือแดงนะครับผม วันนี้จดลาบจิ๊น อี่ป้ออี่แม่เหย บ่หัวแม่มือแดงนี่อยู่บ่ได้ละ เวลานี้ เฮ้ย เข้าตอนมาก็ตึงหิวข้าวแล้วครับ ลาบจิ๊นก็เหมือนเดิม บ่ได้เยียะคนเดียวนะครับ สั่งปากซอย เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ อร่อยอยู่ บ่า แดงแดงผ่อเต๊อะ อื้อหือ เผ็ดอะจับ เหมาะขนาดอะ เนาะ ใผมาขอกิ๋นนี่ตึงหื้อกิ๋นนะนี่นะ อื้อหือ ของมันลำ อ่ะ แล้วก็นี่ครับ ไส้ย่างครับวันนี้ ไส้ย่างกับลาบจิ๊นหมูวันนี้ เหมาะ เหนียวขนาดนักครับ ต้องโอดอีนี่ โอ้ เนาะ อื้อหือ ดุมแดงเนาะ เนาะ แดงแดง ลำลำ หัวมือต้องอีก เนาะ เสียดายสีท่าวันนี้บ่มีน้ำชา น้ำเหลืองๆ หั้น จดโค้กไปก่อนวันนี้ นะครับ เหมาะแต๊ ดะ โอ้โห ก็ขายเป๋นกำ นี่กำ 10 บาทเลยนี่ ผมได้ด้วยกั๋นนี่ อื้อหือ อยู่หมูเป๋น 100 ป๋าย เผ็ดเหมาะ จั๊บก่ำลังดีนะ นี่นะนี่ เดี๋ยวนึกๆ เดี๋ยวแป๋งองค์เขาลงก็พอเนี่ย ตังพานมันสอนมาอี้นะ นั่งกิ๋นยิ่งบ่ต้องใจ๊จ๊อน อีหว่า จะล้ำ แป๋งเป๋นมืออี้นี่ แป๋งเข้าเป๋นองค์โอษฐ์ นะ ของโอษฐ์นี่เนอะนี่ ตางเมืองพานมันกิ๋นกั๋นอี้นี่ โอษฐ์กำใหญ่ๆ เหมาะ ฮ้องว่าองค์เขาลงควายนอนอีกอะ อื้อหือ น่ากิ๋นแล้ว เอาไว้ก่อน เอ้ย หวัดก็เป๋น เหมาะก็เหมาะเนาะ ฝนตกนี่มีหีนั่นนี่ น้ำฝน ข้าวว่าหมดถุงอะ มาดูไส้ย่างก่อ อื้อหือ ไส้ก็ใหญ่นะ กับน้ำจิ้มแจ่วเนี่ย อื้อหือ เหมาะ ลาบหมูซุ่น ไส้ย่างซุ่น หมดนี่ก็ 200 ป๋าย พร้อมก้าส่งก้าหยังเนาะ ตอนนั้นขายมาสามมื้อ ตอนนี้ 300 นะ 300 ก็บ่ใจ้นะ บ่ใจ้จะขายหื้อเน่อ ของลำนี่เลย ยาก ก็คือ 450 ไม่เอาอยู่ มาเต๊อะ ขายอยู่อะนะ เดี๋ยวไปซื้อใหม่เอา <laughs> นะ ปะตะดะดะดะ หนังบ่มีนะ จิ๊นล้วนๆ เครื่องในล้วนๆ หนังหมูเล็กน้อย อี่ป้อแม่เหย เหมาะกั๋นขนาดครับ หมดไปแล้วถุง โอ้ย เฮามันจะไปอิ่มง่ายปะ จะต้องสแตนบายแหมถุงเนี่ย ของมันลำ กิ๋นไป อ้าย เหมาะงาม มันเหมาะ หัวมันเมือง หัวมันมือแดงนะ แล้วต๋อนนี้ก่ำลังหาทำช่องนะครับผม ฝากเข้าไปติดต๋ามกั๋นได้ในเพจต้นกระถินกิ๋นลำ ถ้าเป๋นช่องยูทูบก็เสิร์ชไปเลยว่าต้นกระถินกิ๋นลำนะครับผม เนี่ย เฮาก็ปากั๋นมาเยียะ จวนกั๋นกิ๋น เยียะกิ๋น เดินพ่อง เดินตวย เดินเสร็จ กิ๋น ปากั๋นไปเซาะอย่างลำๆ มากิ๋น สู่กั๋นกิ๋นในช่อง เดี๋ยวมันก็จะมีกับข้าวตวยอยู่ รอก่อนเนาะ ช่วงนี้ก็กิ๋นไปก่อนเนี่ย ฝากอี่ป้ออี่แม่ ฝากเสี่ยวเอ้อ ปี้น้องเอ๋ย ติดต๋ามตวย เพจต้นกระถินกิ๋นลำนะครับ วันนี้ก็ไปก่อน ก่อนเหนือห่อไป หรือห่อนี้ก็หมดละ เดี๋ยวไว้เจอกั๋นใหม่ครับ สวัสดีครับ